ง
อ๋อ
ไม่เจอลุงนานเลย
จ้าเป็นไงอ่ะไปไหนมา
อ่ะ อยู่นี่แหละลุงขับวนไปมา
อ๋อ
ลุงมีข้าวขายไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยแต่พอดีเพิ่งเข้ามาเนี่ย
ผมสั่งออเดอร์ลุงไว้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวนะ
แบบพิมพ์ไปในแชทอ่ะ
เอาตอนนี้เอาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยว
20 20ครับ
อ๋อถ้า 20เหรอ
ตามไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหลัง
ได้
เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนเดี๋ยวทำให้
ได้ครับได้เลยได้เลยไม่รีบไม่รีบ ครับ
ไปลูกไป ไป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  มาแล้วมาแล้วเลือดเต็มแล้วไป
กด F2 ก่อนปะแล้วค่อยกด F3 ตัวนี้จะโดนรถเหยียบเหยียบคน จะเหยียบเขา สนจะเหยียบเขาออกมาแต่ตัวนั้น
นี่ไงนี่ไง
สนจะเหยียบ
โอ้ยอยู่กันเต็มเลย เวน
ใช่
สรุปคืออะไร ให้กูไปรวมกับบ้านที่อะไรก็ไม่รู้
บ้านนั้นยังกาก
บ้านซีรีน
แป๊บเดียวแม่งก็ไป
ฮะ
อ้าวแล้วนักข่าวไปไหนอ่ะ
ซีรีนอยู่คนเดียว
ไม่รู้ลุง
เป็นไรไม่รู้ลุง
อ๋อเป็นไรไม่รู้อ่ะ
อ้าวไปติดหนุ่มแล้วเหรอ
ผ่าน
ว้าย
ตายแล้ว
ว้าย
ไปลุงพร้อมมี
แล้วถ้า จัดไปลุง
เพลงมีเพลงมันๆไหม เอ้ยเดี๋ยวลุงจัดเองดีกว่ามา
ผมไม่มีลำโพงนะ
อ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมเองลุงเดี๋ยวผมเองเดี๋ยว
เออ
ผมไม่มีลำโพง
พวกผมเอง
เอาเพลงมันๆหน่อย
อ่ะเฮีย ให้ผมให้สาวไปอ่ะลุงลำโพงของผมเท่ปะ
ผมเองไม่ต้องห่วง นี่สาว
<laughs>
สาวไม่คืนด้วยเออ
เท่ปะลุง ให้สาวอะสาวแม่งไม่คืน
เออเพลงนี้เอาเพลงเคาะเอาเพลงเอาเพลงเคาะเพลงเคาะ
เมื่อคืนค่ะ
เออนั่นแหละให้สาว
เพลงอะไรวะ
เออ
สองคนนั่นแหละ
เอาไม่ติดหรือเอาไม่ติดนี่นะ
ไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอลุง
เออ
ยากละ
เออเพลงใน TikTok อ่ะต๊อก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 มันเป็นรีมิกมันไม่เป็นหรอก
อันเนี้ยเหรอ
เนี่ย ให้ลำโพงสาวอ่ะ
เออนั่นแหละเธอเปิดเพลง
สาวแม่งเปิดสองเพลง
เปิดสิ
เท่ปะเฮีย
เออ
หาเพลงไม่ค่อยได้ อืม
อืม อืมเต้นก่อนนะ มา
จิกโต๊ะแป๊บ
อ่ะ
ค่ะไป
ทำไมไม่ได้ยินเลย เริ่มยังไงดีเริ่มยังไงดี เอา ชิ้นไหนก่อนดี
ลุงอยากตีอะไรอ่ะ
เต้นอะไร
มันมีสูตรไหมต้องตีถี่ตี ต้องทิ้งระยะไหม
อืมไม่รู้ครับลุง
จีรัวๆเลยผมว่าจีเดี๋ยวก็ขิก
ฮะ
ไอ้อย่าไม่ต้องพูด อ่ะ
มีสูตรไหมมีสูตรไหมต้องตียังไง
ให้จีขี่หัวลง
ฮะ
โอ้โห ยังตีแตกเลยลุงแปดทีอ่ะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยมันอ๋อมันต้องขี่ใช่ไหม
<laughs>
ใครมาอุ้มลุงหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าลุงอะต้องอุ้ม
ไม่ต้องให้ขี่
ฮะ
ต้อง ต้องให้ขี่คอ
จีไปขี่หัวลุงดิเออขี่คอลุงดิ
ขี่หัว
ได้เหรอ
เนี่ย
เออลุงขี่คอผม
แปลก
เนี่ยสามที
เออขี่เออนั่นแหละขี่ให้
อุ้มทีละคนเลยเนี่ย
เออ
คนละที
ขี่คอไหว้นะลุงขี่
คนละทีไปเลย
คอไหว้นะลุง ขี่คอไหว้อะ
ใครขี่ใคร
ให้ลุงอ่ะอุ้มโอทีอ่ะ
ลุงอุ้ม
ลุงต้องอุ้มครับลุง
อ๋อ
แล้วก็อุ้มเก้นต่อ อาจจะทีเดียวติดก็ได้เนอะ
ติดแล้วไม่ต้องอุ้มขึ้นแล้วติดแล้วเนี่ย
ใช
เนี่ยนะ
่
ใช่ครับลุง
ใช่ครับลุง
อ่านะ
อ่าฮะ
เอามีดนะ
ได้ครับลุง
เอามีดอะไรดีอ่ะ
อ้าว
มันมีอะไรบ้างอ่ะ
ลุงบอกให้เหรอ
เกินไหม
มันมี knife มี dagger มี machete อ่ะ
อย่า dagger ครับลุงผมใช้ dagger ใช่
เอา dagger นะ และ knife ดีไหม
ไนท์ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะเล่นแต่
อ้าว
dagger
โอเค dagger มาชิ้นหนึ่งนะ
จัดไปครับลุง
โอเคครับขอให้ความดีของทุกคนมา
โอ้โห
ช่วยให้ลุงได้
ยากแล้วนี่
สมปรารถนาในวันนี้นะครับ
ความดี
ครับทุกคนสาธุพร้อมกัน
<laughs>
สาธ
สาธุ
ุ
ไป เอ้
ไป
<laughs>
ไปเกนไป
ไปลุงลุงลุงผมต่อลุงลุง
เกนต่อ
ผมต่อ
<laughs>
โชคดีครับลุงผมไม่มีความดีเลย
ความดี
กลับบ้านกลับบ้าน
บอกเลยว่าความดีก็ปุ๊บไม่มี
ไปลุงของผมต่อ
ไอ้ต่อ
ผมไม่มีความดีเลย
เอาอีก
ต่อครับลุงต่อต่อ
ไป ลุงลุงลุงอุ้มผมลุงอุ้มผมลุงอุ้มผมต่อ
เอาต่อได้ไหม ไอ้เดี๋ยวลุงต้องขี่ไหม
ไม่
ถ้าขี่
มันขี่มันจะกดไม่ได้ลุง
มันตีไม่ได้
อ๋อ
ผมต้องเอาอาวุธออกมาก่อน อ่าไอ้ลุง
อ่ะ เดินไม่ได้อ่ะ
รอดูลุงกรีดเลย
เดินไม่ได้อ่ะ
มันมีสองอันอ่ะมันต้องอีกอันนึง
แต่ ต้องขี่คอว่ายเดินได้ลุง เอา
รอดูลุงกรีดอยู่ครับลุง
อันนี้นะ
เขียนท่าได้ยังไง
เอานะเอานะ เอานะเอานะ ขอความดีของ หลานๆทุกคนช่วยให้ลุงได้สมปรารถนาด้วยเถิดสาธุ
สาธ
สา ธุ
ุ
มามามา
โอ้โห
เออ
พูดถึงความดีแล้ว
พูดถึงความดีนี่แย่เลยอะ
ลุง
<laughs>
อ่ะอีกรอบนึง
ความดีของผมไม่มีเลยลุง
ลุงลุงอุ้มซีรีนต่อลุง
ฮะ
ซีรีนต่อเลยลุงแล้วเธอไปอยู่ใกล้ๆลุงลุงอุ้ม
เอาไงดี
อ่า ลุงอุ้มซีรีนต่อลุง
ลุงเตรียมบูปินมาเท่าไหร่อ่ะลุงใส่หมดเลย
อ๋อแล้วเอามา
จริงใส่ไปหมดเลยลุง
นะ เอามา ขอความดีของหลานๆทุกคนช่วยให้ลุงได้สมปรารถนาด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ โอ้โห
โอ้โหไปพักไป
ใจหมดเลย
ไปเถอะ
หลานไม่เอาเลยเลย
เออสามดีแล้วอ่ะเหลืออีกห้าอัน
พูดถึงความดีแล้วมัน
ขายลุงไหน
ไม่มี
ลุงตีรวดเลยลุงตีทีเดียวเลยลุงแบบคิดนิ่ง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 เลย
ห้าง ใช่ใช่ใช่
เอารวดเลยเหรอ
ตีนิ่ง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 ใช่ลุงตีนิ่งนิ่ง
ใช่
ลุงมีบูปินอยู่ใช่ไหม
นิ่งนิ่งนิ่งไปเลย
ไม่รวดแล้วมันมีโอกาสเหรอ
ใช่ครับลุงมันเผื่อมันติดบั๊กเข้ามาไงมันนิ่ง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 ไป
ใช่ใช่
ไปเลย
เลยลุง
ใช่
ลุงลุย
คลิกรัวๆเลยคลิกแบบลุงคลิกตีใช่ไหมลุงก็ตึ้ง รัวๆรัวๆไปเลย
เดี๋ยวนะคือกดเรากดตอนนี้ลุงเหลืออีกห้าครั้งอ่ะ
ใช่ครับลุงสมมติลุงจะตี dagger ใช่ไหม
อ่ะ
ก็กดไปที่ dagger แล้วลุงก็ตีตีไปเลยปุ๊บแล้วลุงก็กดมีดอันอื่นอ่ะกดไม้กดอันอื่นเลยที่มันดังนิ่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 งอ่ะ
อ๋อคือกดตีครั้งเดียวแต่ว่าไปกด
ใช่ครับลุง ไม้มีดอันอื่นเลยลุงกดรัวๆเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อคือไม่ใช่ว่าตีรัวห้าอันใช่ไหม
ใช่ไหมแต่ลุงก็ตีลุงเอาดูเป็นมากี่อันอ่ะนะ
ก็ตอนนี้เหลือห้าต้องอ๋อตีทีละครั้งแต่ว่ากด ไอ้นี่ไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ตีไป
โอเคโอ
ใช่ใช่
เลย
เคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมา
ไปเลยลุง
อ้าวมันใช้10,000นี่
นะ
อ๋อ
เออ
เออว่ะเหมือนเดียวว่ะ
ที่นี่มันหมื่นเดียวเอง
ไม่ใช่ 30,000หรอวะ
บูปินไง80,000
<laughs> อ๋อจริงหมูปิ้นแพง
ลุงอุ้มต่อ
<laughs> ไป
รัวๆเลยครับลุง
เอ้ยงั้นลุงไม่ต้องปล่อยแล้วลุงตีรัวๆเลย
นะ
รัวๆเลยครับลุง
เออถือ เออ
หมายถึงยังไงตีรัว
ตีไปเลย
ลุงตีแล้วลุงก็กดอย่างอื่นอ่ะแบบเออนั่นแหละแล้วก็ตีต่อเลยลุงมันไม่ติดก็ตีต่อเลยลุง
ใช่
ๆอ๋อ
ให้มันดังริ่งริ่งริ่งไปเลยมันก็ติด
ต่อลุง
ลุงต่อไปไปมันดังมันบังแล้วบังแล้วไอ้อีกลุงไป
ต่อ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 
โอ้อีกทีนึงไปไป
ต่อต่อ ต่อ
ไป
ต่อ
ไป
ลุงลุงลุงกูช็อกละ
ไป โอ้โห
โอ้โห
โอ้
อีกสอง
ต่อลุงต่อ อย่าไปหยอง
ไป เดี๋ยวหยองตีดิตีดิตีตี ตี ตี
ต่อลุง
โอ้
ไป
โอเค
อ่า
ครับลูก ครับ แป๊บนึงมีครับ วันนี้มาดูลุงตีอาวุธ
มัน
ร้อย
หมดแล้ว
สวัสดี
ลุง
อ้า
ครับ
กู
ครับสวัสดีครับ
เยอะ
หอมเลยกู
เหมือนกันเลยลุง
เรียบร้อย 8 ใบ
มัน 10% เองที่เนี่ยต้องไปตี20แล้วแหละ
ผมก็8 ใบเหมือนกันไม่ติด
หอมแล้วลุงตีไม้เบสติดแล้วไม่ใช่หรอ
มันไปตี 20% เลย
ใช่เหรอ
อ่ะ
ลุงตีไม้เบสติดแล้วนี่
มีแต่
ไม่ติด
มาไม่
อ๋อไม้เบสไม้บี
มีแต่ค้อนอากาศเนี่ย
อ๋อเด็ดค่ะ มาดี
เออหมดไป80,000
<laughs>
เรียบร้อย
กับหมด 280,000 เออตาย
ซื้อลิ้น9 ที
เอ้ยลุงเป็นเอ็มนี่
ไปเจอกันครับลุง จะเหมยไปกินข้าว
เออ ทำอะไรต่อดีอะหมดแรงแล้ว
ว่า
เดี๋ยวขอ
<laughs>
นี่ ขอช็อตตัวเองก่อน
<laughs> ได้ครับลุง
ไม่ไหววะ
ข้าวหอมไปไหนอะบอกข้าวหอมมาพาซูดีไปเปลี่ยนชุดดิ
เพราะหอมมันจะ save ชุดไว้ลุงถามหรอก
อ้าว ชิบหายแล้ว ทำไงทีนี้
อ๋อเอ้ยแต่ลุงพอจำลางๆได้
อะไร
ผมจำได้แต่ผมมาจำไม่รู้มันอยู่เลขไหน